สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกันนำแล้วนะเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือพาทำกินแซ่บเจ้า เมนูกับข้าววันนี้น้องก็ได้เป็นเมนูนี้เลย เมนูนี้แมงวันนี่นักแต้ๆเลยเจ้า ถ้าทำเมนูนี้นะเจ้า ก็คือเมนูแกงผักใส่ปลาแห้งใส่ไข่มดส้มนะเจ้า ผักก็มีผักลาผักหากผักเซ็งนะเจ้า มาเจ้าเรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นไปตั้งน้ำให้ร้อนนะเจ้า พอน้ำร้อนน้ำเดือดแล้วก็มาใส่ในส่วนของพริกแกงลงไป พริกแกงก็พริกแกงทั่วไปเลยนะเจ้า ก็มีพริกแห้งหอมแดงหอมขาวตะไคร้ซอยนะเจ้า แล้วก็มีกะปิ ใส่ลงไป พอใส่ลงไปแล้วก็มาใส่ในส่วนของปลาแห้งลงไปเจ้า ที่ใส่ปลาแห้งลงไปก่อนเพราะว่าปลาแห้งเปิ้นแข็งนะเจ้า เราต้องใส่ลงไปก่อนเพราะว่ากลัวเปิ้นจะเปื่อยนะเจ้า แล้วก็มาใส่ในส่วนของผักลงไป พอใส่ผักลงไปผักเริ่มสุกแล้วก็มาใส่ในส่วนของเครื่องปรุงลงไป เครื่องปรุงก็มีเกลือผงนัวนะเจ้า แล้วก็มีน้ำปลาร้า เมนูนี้เวลาแกงเมียได้แมงวันมานักแต้ๆเลยเจ้า สาบขนาดนักเลยเมนูนี้นะเจ้า แล้วก็ลำแต้ๆเลยเจ้าเมนูนี้ พอปรุงทุกอย่างเสร็จแล้วก็ชิมรสดูได้รสที่เราต้องการแล้วก็มาใส่ในส่วนของไข่มดส้มลงไป ในส่วนของไข่มดส้มน้องก็ได้ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปตัวนะเจ้า เวลาเอามาใส่ในแกงเปิ้นจะข้นจะเหมาะดีนะเจ้า รอไข่มดส้มสุกแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า วันนี้บ่เน้นผักเน้นไข่มดส้มนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปใหม่ออกมาให้ได้ดูได้ชมแหมเนอเจ้า